จากชุดนี้นะคะ ชุดนี้มันปิด div ตรงนี้ใช่ไหมคะ Enter ลงมา เราจะเติมนะคะโค้ดเข้าไป โดยการขอพื้นที่ค่ะ แถวเพิ่มนะคะ วิธีการก็ก๊อปมาเลยก็ได้ไม่ต้องพิมพ์นะคะ Copy วาง Copy วาง Copy วางนะคะ Copy วาง Copy วางเอาไว้เพื่อที่จะบอกว่า เออ เดี๋ยวแถวต่อไปขอพื้นที่ด้วยนะ แถวต่อไปหมายถึงว่า เดี๋ยวขอเซฟก่อนเมื่อกี้พอดีลองตัว Colab นะคะ อยากให้เอามาโชว์เอาไว้ พื้นที่ตรงข้างล่าง ตรงข้างล่างตรงนี้หลังจาก Looker Studio เราขอจองพื้นที่นะคะหนึ่งอีกหนึ่งแถว จองพื้นที่ตรงนี้อีกหนึ่งแถวนะคะ เพื่อที่จะวางกราฟ กราฟที่เราวาง อยากวางสักสองกราฟนะคะอยากวางสักสองกราฟ ทีนี้เวลาวางสองกราฟเนี่ย เราก็อาจจะแบ่งหน้าจอให้มันเป็นลักษณะของหกกับหกนะคะ คอลัมน์แบบหกคอลัมน์ผสานกันนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งของหน้าจอ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหกคอลัมน์ผสานกันนะคะ ก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งของหน้าจอ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ใช้พื้นที่เต็มแบบ Looker Studio แบบนี้นะคะ แปลว่าเราต้องซอยแถวเนี้ยให้เป็นสองส่วน เดี๋ยวอาจารย์ขอไปเอาโค้ดตัวอย่างที่ใช้การซอยคอลัมน์ อย่างโค้ดตรงเนี้ย แบบนี้แปลว่าเขาซอยเป็นใช้หกตอนนี้นะคะ อาจารย์อ่ะใช้พื้นที่ในแถวเนี้ยหนึ่งแถวเนี่ยอาจารย์แบ่งเป็นคอลัมน์แรกคือใช้ไปหกล็อกหกล็อกนะคะ ผสานกัน อะไรก็ตามที่วางในหกล็อกเนี่ย ก็คือจะอยู่ได้ครึ่งหน้า ครึ่งหน้า ครึ่งหนึ่งหกล็อกมันเท่านี้ เท่ากับสองอันเนี้ยรวมกันจะได้กราฟที่มีความกว้างครึ่งหน้านะคะมันจะใช้หกล็อกหนึ่งจุดหกล็อกหนึ่งจุดแบบนี้นะคะ ข้างล่าง เราก็เลยจะต้องทำเป็นสองชุด แบบนี้ค่ะ ในแถวเนี้ยค่ะ ในแถวเนี้ย แถวเดียวกันเนี่ย แถวเดียวกันเนี่ย เรากำลังแบ่งพื้นที่ออกเป็นหกล็อกหนึ่งพื้นที่ แล้วก็แบ่งพื้นที่หกล็อกนะคะ ซึ่งอยู่ในแถวเดียวกันเนาะประมาณนี้ เออเพื่อไม่ให้พวกเราพิมพ์หลง เดี๋ยวอาจารย์ขอส่งไปในแชทแล้วกัน กลัวว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์แล้วเดี๋ยวจะ เอ่อตกอะค่ะ พิมพ์ตกอะตอนนี้เรากำลังจะทำการวาดกราฟนะคะ ที่ใช้ Google Chart API ทีนี้กราฟอะไรบ้าง
อาจารย์คะเมื่อกี้หนูไม่ทันอะ
เมื่อกี้ไม่ทันใช่ไหมคะ
ไอตรงที่ให้ก๊อปมาวาง
อ๋อ ให้ก๊อปมาวาง โอเค ตอนนี้อ่าตัวที่ให้ก๊อปมาวางนะคะ เข้าไปในแชทในแชทของ Zoom นะคะ ส่งส่งไปส่งไปให้ใหม่ ในแชทของ Zoom เนี่ยมันคือโค้ดหกบรรทัดนี้นะคะ ตอนเนี้ยพวกเราอ่ะมีกราฟที่มาจาก Looker Studio ซึ่งมันรันอยู่ภายใต้ของ Row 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 เนี่ยมันเปิด div row ปิด div row แล้วอะค่ะ เรา enter ลงมา enter ลงมาวางโค้ดหกบรรทัดนั้นนะคะลงไป วางเพื่ออะไร วางเพื่อทำการจองพื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พื้นที่ด้านล่าง สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราเรียกว่าการใช้พื้นที่แต่ละแถว อันนี้คือแถวเดียวกันนะ แถวเดียวกัน อันนี้คือแถวเดียวกัน
อาจารย์วางในเฟซได้ไหมคะ
ตรงนี้แถวเดียวกันนะคะ วางในเฟซอะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราเอาโค้ดมาวางอะค่ะ สังเกตดูอาจารย์จะแบ่งวรรคเอาไว้นะคะ แบ่ง พื้นที่ว่างเอาไว้เพื่อให้เราได้วาง coding ของ Google Chart API นะคะ เราไปเอา Google Chart API มาอะไรก็ได้กราฟอะไรก็ได้ให้อิสระเลยนะคะสองกราฟเนาะกราฟแรกวางอันบนกราฟที่สองวางอันล่างนะคะ Google Chart API ที่เราเรียนกันอาทิตย์แรกมีทั้งหมด ยี่สิบแปดกราฟ เลือกมาได้เลย Google Chart API อยู่ในเว็บไซต์ developer dot google dot com นะคะ อาจารย์เลือกก่อนนะ เอาสวยๆหน่อย เอาอันแรกเลยดีกว่า annotation chart annotation chart เป็นลักษณะของกราฟที่เป็นเส้นซึ่งแบ่งตามช่วงเวลาสามารถที่จะยืดหดช่วงเวลาที่สามารถซูมข้อมูลเข้าไปดูได้แบบนี้ อันนี้เราเรียกว่า annotation chart นะคะอาจารย์จะเอา annotation chart แต่ว่าเวลาที่เอาไปมันจะไม่ใช่เอาไปทั้งหมดแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า การเอาไปทั้งหมดแบบนี้มันคือหนึ่งหน้าของเว็บไซต์นะคะ หน้าเว็บไซต์หนึ่งประกอบไปด้วยเปิดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล เปิดแท็ก head เปิดแท็ก body เปิดแท็ก แล้วก็ปิดแท็ก แท็กต่างๆเนี่ยมันมีความหมายของมันนะคะ เอาวันแรกก่อนแท็ก body เนี่ย แท็ก body คือส่วนที่อยู่ตรงกลางของเว็บ ซึ่งใส่อะไรเข้าไปมันจะแสดงสิ่งนั้นออกมา เพราะฉะนั้นในตัวของเว็บไซต์ของเราเนี่ย มันมีการเปิดแท็ก body อยู่แล้วนะคะทุกคน เราลองเลื่อนขึ้นไปดูสิ บรรทัดที่ ยี่สิบ คือแท็ก body แท็ก body เนี่ยมันคือแท็กที่ทำให้เรามองเห็นว่าหน้าเว็บไซต์ของเราอะค่ะ มันวางอะไรอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นทุกโค้ดที่อยู่ในแท็ก body คือ coding ที่แสดงผลลัพธ์ ส่วนแท็กอื่น อย่างเช่นแท็กที่เป็น head แท็กที่เป็น head แท็กที่เป็น head เป็นการเหมือนกับเอา library ชาวบ้านเขามาประกาศเอาไว้ว่า ฉันจะใช้ library เหล่านี้ ฉันจะ set up ให้ชื่อเว็บของฉันชื่อนี้ ฉันจะใช้ฟอนต์เป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า ยู ที เอฟ แปด ฉันจะใช้การ viewport แบบลักษณะของ width height width แบบ scale หนึ่งจุดศูนย์ พูดง่ายๆคือตัวที่มันอยู่ใน head เนี่ย แท็บที่เป็น head เปิด head ปิดเนี่ย มันคือการประกาศตัวแปรหรือการบอกว่าจะใช้แพ็กเกจอะไรเสริมเข้าไปนะคะ ดังนั้นทุกคนคะเวลาจะเอา coding อื่นมา mix เนี่ย เราต้องตีโจทย์ให้ออกว่าอะไรเป็นการแสดงผลลัพธ์ อะไรเป็นการฝังสคริปต์ของคนอื่นนะคะ ฝังสคริปต์ เพราะฉะนั้นในแท็บที่เป็น head นะคะ เวลาก๊อปมานะ ในแท็บที่เป็น head นะ เอช ที เอ็ม แอล กับ head เนี่ย ในเนี้ยเรามีอยู่แล้ว เอช ที เอ็ม แอล กับ head มีอยู่แล้ว ไม่ต้องก๊อปแล้ว ไม่ต้องก๊อปมาแล้ว เราจะก๊อปมาแค่เพียงส่วนที่มันจะใช้นะคะ ก็ตั้งแต่คำว่าสคริปต์ค่ะทุกคน สคริปต์เปิดบรรทัดแรกของสคริปต์เปิดมาจนถึงสคริปต์ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เอาปิด head ตัวนี้ไม่เอา เปิด head ก็ไม่เอาค่ะ ตอนก๊อปกราฟอะไรก็ได้ค่ะชัชวานถามว่ากราฟอะไรก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะกราฟอะไรก็ได้แต่ว่าตอน Copy มาเราจะไม่ก๊อป เอช ที เอ็ม แอล กับ head มานะคะทำไมมันก๊อปไม่ได้อาจารย์ เพราะว่าอย่างนี้นะคะทุกคน ในหน้าเว็บแต่ละหน้าเนี่ย มันมีการ set up template ของมันอยู่นะคะเอ่อสมมุติว่าหน้านี้มัน set up ว่า เอช ที เอ็ม แอล English อ่า language นี่เป็น Eng เนี่ยมัน set up แล้ว แล้วก็ head เนี่ย มันบอกว่าใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ที่ดึงของชาวบ้านมาใช้ พวกเทมเพลตพวกธีมสีเทา พวกลูกเล่นที่เป็น Bootstrap ต่างๆ นะคะ ย่อหุบได้อ่าเป็นลูกเล่นที่แบบว่า ลิงก์อะไรเงี้ย พอเอาเมาส์ไปโดนไปซูมขึ้นมาได้ในภาพของไอคอนอะไรเงี้ย พวกนี้คือมันทำการดึงข้อมูลมา ดึง library มา ดึงตัว coding สำเร็จมาเนี่ยค่ะ จากพวกเนี้ย จาก Bootstrap ถ้าเกิดว่าเรา Copy ตัว coding ที่เป็น head คำว่า head มาด้วยนะ Copy คำนี้มาด้วย แปลว่า e head เก่ากับ e head ใหม่นี่มันเป็นสอง head แล้วมันงงระบบมันงงหน้าจอมันเอ๋อระบบที่เป็นลูกเล่นของมันจะเอ๋อค่ะ ไม่รู้จะฟัง head ใครนะคะ ไม่ใช่ไม่รู้จะฟัง head ไหน เพราะฉะนั้นตอนที่เอาเขามาเนี่ย เอามาเฉพาะสคริปต์ไม่ต้องเอาคำสั่งว่า head มานะคะ เดี๋ยวมันสับสน เพราะหนึ่งเว็บจะมีแค่หนึ่ง head เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแค่สคริปต์มาวางเลยค่ะ เวลาวางก็ก่อนที่จะปิด head เนี่ย เราวางลงไปได้เลยนะคะ วางสคริปต์ลงไปได้เลยแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เอาสคริปต์มานะคะ จะต้องอยู่ใน head เสมอเลยแบบนี้เลยนะ วางลงไปแบบนี้ ตอนนี้อาจารย์เอาสคริปต์ของ annotation มาแล้ว ซึ่ง annotation เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำกราฟโดยใส่ข้อมูลเหล่านี้ลงไป แล้วเขาสร้างกราฟที่ชื่อว่า diff นะคะ chart diff เวลาเขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ต้องการไปแสดงผลน่ะ coding อันเนี้ย มันบอกว่าในส่วนของ body จองพื้นที่เอาไว้ จองพื้นที่เอาไว้ แล้วเอา chart diff ที่เราวาดไว้แล้วเนี่ย ไปแสดงในพื้นที่นั้น แปลว่าตอนนี้มัน sync กันระหว่างที่มันวาดกราฟด้วยสคริปต์ข้างบน กับพื้นที่ที่มันสร้างขึ้นมา มันทำการเชื่อมโยงกันด้วยคำนี้นะคะคำนี้แปลว่าไอ้ที่มันวาดไว้ข้างบนเนี่ย มันกำลังจับยัดใส่เข้าไปในพื้นที่นี้ที่ถูกจอง แปลว่าตรงเนี้ยเรากำลังแสดงผล ชาร์ตที่ถูกสร้างไว้โดยสคริปต์ข้างบนนะคะ เวลาเอาไปวางเนี่ย มันอยู่ใน body เพราะฉะนั้นใน body ก็คือหน้าเว็บ หน้าเว็บ หน้าเว็บทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือ body นะคะ ที่มันโชว์ของอยู่เนี่ย เราอยากวางตรงไหนล่ะ เราบอกว่าอยากวาง body ส่วนที่เป็นข้างล่างของ Looker Studio ตรงนี้นะคะ อยากวางด้านล่างตรงนี้ โค้ดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจำบรรทัดไม่ได้บรรทัดเท่าไหร่จำได้ใครจำได้บ้างบรรทัดที่เท่าไหร่แล้วลืมดูบรรทัดไว้ใครอยู่บรรทัดที่เราเขียนโค้ดหกบรรทัดบ้างคะอยู่บรรทัดเท่าไหร่แล้วคะช่วยบอกอาจารย์หน่อยบรรทัดเท่าไหร่อันนี้อ่ะสี่แปดสี่สี่แปดสี่นะคะ เราเตรียมพื้นที่ไว้แล้วสำหรับโชว์กราฟสี่แปดสี่นะ ซึ่งสี่แปดสี่เนี่ย เราเอา coding ที่ copy บรรทัดเดียวนั้นนะคะเนี่ยสคริปต์เราวางไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวโชว์กราฟก๊อปมาเลยหนึ่งบรรทัดนี้นะคะ แล้วมาวางในพื้นที่ที่เราอยากให้มันแสดงนะคะ ตอนนี้พื้นที่ที่อาจารย์อยากให้แสดงคือการผสานเซลล์หกคอลัมน์ โดยพอผสานแล้ว ตอนที่มันโชว์กราฟเนี่ย ต้องปรับ width ให้เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ Height Height หกร้อยตามเดิมของเขาก็ได้เนาะ ลองดูก่อนว่าสวยไหม ถ้าหกร้อยไม่สวยค่อยมาปรับตรงนี้แก้ให้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งสคริปต์ต้องวางข้างบนเลยตรง head ส่วน div ที่อยู่ใน body ต้องเอามาวางในพื้นที่ที่เราจองจองสิทธิ์ไว้ค่ะ จองพื้นที่ไว้อะคือการผสานเซลล์หกคอลัมน์นะคะ อาจจะลองก่อน refresh มาแล้วหนึ่งกราฟแล้วนะคะ ทีนี้อันนี้อีกอันนึงเอาอะไรดี เดี๋ยวไปขอดูก่อนนะ ได้มาแล้วกราฟหนึ่ง เอาสองกราฟนะคะทุกคน อีกอันนึงเอา word tree แล้วกัน word tree word tree เป็นการเอาคำมาสามารถยุบย่อได้ตามประโยคที่มันเชื่อมอยู่นะคะ สามารถเอามาทำเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับต้นไม้แบบ word tree ได้ เพราะฉะนั้นตอนเอามาก็เหมือนเดิมเอาสคริปต์มา วางใน head สคริปต์ตรงนี้ที่อาจารย์ก๊อปไปเนี่ยเขาทำการสร้างกราฟไว้แล้วชื่อว่า word tree basic พอสร้างในสคริปต์ไว้เสร็จเวลาจะเอาไปแสดงผล เรา copy div ไอ ดี ตัวนี้ word tree basic ที่มันเชื่อมโยงกันคำนี้ค่ะ เอาไปไว้ในล็อกข้างล่าง นึกออกไหมคะ แค่นี้เองอ่าเดี๋ยวอาจารย์ขี้เกียจจะเลื่อนลงมาหาอาจารย์ copy ตัวนี้มาวางก่อน เดี๋ยวจะงงอีกหาไม่เจอนะคะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หกร้อยมันสูงไปหน่อย ตัวยืดไปหน่อย เอาสี่ร้อยพอ สองอันนี้ต้องเท่ากันถึงจะสวย เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยที่เราวางกราฟเนี่ยค่ะ เราจะวางกราฟเนี่ยคำสองคำนี้จะต้องเป็นคนละคำกันนะ ถ้าคำนี้เป็น chart div แล้วคำนี้เป็น chart div ด้วยซ้ำกันไม่ได้ในหน้าเว็บเดียวกัน ในหน้าเว็บเดียวกันไม่สามารถทำให้ div ไอ ดี ที่วาดกราฟมันเป็นชื่อเดียวกันได้มันจะแสดงแค่กราฟเดียวนะคะครั้งเดียว เพราะฉะนั้น เวลาทำเนี่ยบางทีเราไปเจอว่าเขาตั้งชื่อเดียวกันเลยเราแก้ปัญหายังไง ของอาจารย์ที่เลือกมามันคนละชื่อไม่มีปัญหา Copy Coding มาแล้ววางได้เลย ก่อนปิด head นะคะ ก่อนปิด head วาง ตรงนี้มันคนละชื่อกันกับกราฟแรกไม่มีปัญหา ถ้าตรงนี้ชื่อเดียวกัน แก้ไขปัญหาโดยการเติมเลขเข้าไปอย่างเช่น ถ้าเกิดบังเอิญบังเอิญนะ มันดันไปชื่อว่า chart div เพราะตอนเราก๊อปอะบางทีเราไม่ได้ดูนะคะ มันใช้ชื่อนี้ ใช้ชื่อนี้ แล้วในเนี้ยมันก็ตั้งชื่อเป็นชื่อนี้ สมมุติว่าสองสองกราฟ อีกราฟบนก็ chart div ไอชาร์ตล่างก็ chart div เราก็เติมเลขสองไปให้มันหน่อย แล้วพอ coding ข้างล่าง coding ข้างล่าง ตรงนี้ มันชื่อเดียวกันใช่ไหม ชื่อเดียวกัน ตรงนี้เราก็ใส่เลขสองให้มันหน่อย แบบนี้ก็ได้นะคะนี่ก็ได้ทำให้มันอย่าซ้ำกัน อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทดลอง run ดูก่อน อ่ามาแล้ว นะคะสวยงาม ได้แล้วก็แคปส่งได้เลยนะคะ นี่ภาพที่สามภาพที่สี่ครบแล้วสี่ภาพสำหรับวันนี้นะคะ กราฟนี้กราฟไหนก็ได้ค่ะ อีกสองกราฟ อิสระได้เลย อ่าทีนี้ใครส่งเรียบร้อยทั้งสี่รูปแล้วนะคะ อยากให้ present นะคะ อยากให้ present present อันนี้เนาะว่าเราเลือกอะไรมาบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะ stop share สำหรับคนที่ส่งครบนะคะ แชร์หน้าจอแล้ว present ได้เลย พอ present เสร็จก็ออกรีบออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องรอกันนะคะ ก็สอนให้เสร็จก่อน เผื่อว่าใคร present ก่อนก็จะได้กลับก่อน คนที่อยู่มอ present ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านอีกเดี๋ยวฝนตก